สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับจะมาคุยถึงงาน ล่ามนะครับที่ต้องไปทำในศาลนะครับหรือบางทีอาจจะว่าเป็นล่ามศาล อะไรประมาณนี้ครับ งานผู้นี้นะครับฟังดูเหมือนว่าน่าจะยากจริงๆก็ยากแหละแต่ที่ถ้าเกิดเราจะทำงานตรงนี้เนี่ย เราจะไปเจออะไรกันบ้างนะครับแล้วสิ่งที่เราต้องเตรียมตัวประเด็นสำคัญของงานตัวนี้เนี่ยมันอยู่ที่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกัน สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับเพื่อจะรับงานตัวนี้นะครับมีเรื่องอะไรบ้างนะครับเรื่องของการเตรียมคำศัพท์เป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวกับตัวคดีเอ่ยนะครับคำศัพท์เกี่ยวเรื่องของตัวการพิจารณาทางศาลเอ่ยนะครับแล้วก็อันที่2นะครับก็ต้องศึกษานะครับขั้นตอนนะครับของการพิจารณาในศาล ว่ามันมีขั้นตอนการพิจารณาอย่างไรนะครับ แล้วตอนนี้ผู้ว่าจ้างเรานะครับตอนนี้เขาอยู่ในขั้นตอนไหนอันที่3นะครับเป็นการศึกษาในส่วนของตัวคดีความ ที่เราจะรับเข้าไปทำเนี่ยแหละอาจจะขอในเรื่องของตัวคำฟ้องนะครับขอคำฟ้องเข้ามาดูนะครับขอเอกสารนะครับพยานเอกหลักฐานต่างๆที่เขามีนะครับมีอะไรบ้างนะครับก็ต้องขอมาดูมาขอมาศึกษานิดหนึ่งว่า ตอนนี้เนี่ยคดีความมันฟ้องร้องในประเด็นไหนนะครับเนื้อหาเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็หลักฐานที่เขาจะมากล่าวอ้างนะครับ ในการแก้ต่างด้วยเขาใช้หลักฐานอะไรนะครับเราก็ต้องมีการ เตรียมข้อมูลนะครับมีการศึกษาตรงนี้ไว้ก่อนนะครับเราจะได้ไม่ขลุกขลักไม่ติดขัดอันที่4นะครับเป็นเรื่องตัวเตรียมคำสาบานอันนี้อาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อยครับแต่ว่ามันคล้ายๆเป็นเกร็ดนิดหนึ่งนะครับที่อาจจะต้องเตรียมไว้นะครับเพราะ เวลาเขากล่าวคำสาบานนะครับ ในศาลถ้าเกิดเราไปที่หน้าบัลลังก์ศาลแล้วเนี่ยเราจะไม่ต้องมีการกล่าวคำสาบาน กล่าวคำสาบานเนี่ยเขาก็จะมีภาษาไทยเป็นหลักนะครับภาษาไทยเป็นหลัก แต่ถ้าเกิดเราจะให้ต่างชาติใช่ไหมครับผู้ว่าจ้างเราเนี่ยเขากล่าวคำสาบาน เขาก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรนะครับเราก็ต้องมีการเตรียมไว้ทั้งเป็นเวอร์ชันภาษาไทยนะครับภาษาอังกฤษนะครับภาษาญี่ปุ่นถ้าเกิดจำเป็นต้องไปอยู่ในข้อพยานเสร็จปุ๊บอันนี้ต้องโดนนะครับในเรื่องการกล่าวคำสาบานเนี่ยตัวเราเองในฐานะที่เป็นคนแปลนะครับก็ กล่าวคำสาบานที่เป็นภาษาไทยไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดคนเป็นคนต่างชาติ ก็ต้องกล่าวในภาษาของเขานะครับจะว่าเป็นอังกฤษเอ่ยเป็นญี่ปุ่นอะไรแล้วต่างก็ต้องเตรียมให้เขานะครับจะได้กล่าวได้ถูกว่าเขาจะต้องพูดอะไรจากนั้นนะครับก็ไปเข้าสู่ในเรื่องของตัวเนื้องานก็ขึ้นอยู่นะครับว่าตอน วันนั้นนะครับนัดที่เข้าไปเราไปในฐานะอะไรนะถ้าเกิดสมมติผู้ว่าจ้างนะครับไปอยู่ในข้อพยานเราในฐานะของผู้แปลใช่ไหมก็ต้องแปลทุกสิ่งอย่างนะครับเพราะว่าในสิ่งที่ทางทนายซักถามมาศาลท่านนะครับซักถามมาสิ่งที่ทางตัวผู้ว่าจ้างนะครับตอบไป ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่มีการคำพูดเนี่ยมีการพูดคุยเนี่ยที่ว่านะครับจำเป็นนะครับต้องมีการแปลนะครับให้มันครบถ้วนนะครับไม่ตกหล่นไปให้ครบถ้วนทุกประเด็นไม่ตกหล่นนะครับให้เกิดความเข้าใจ อย่างเต็มที่นะครับ 100% ข้อสังเกตอันหนึ่งเวลาทำงานเนี่ยก็คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากนะครับทางท่านศาลศาลหรือว่าทางตัวทนายเองก็จะถามแบบยาวเหมือนเราเป็นคนไทย ทางท่านที่ตัวจริงคนตอบคือเป็นคนต่างชาติใช่ไหมครับจะถามยาวคำถามยาวมากแล้วก็บางครั้งนะครับอาจจะมีคำถามที่เข้าใจยากถ้าใจความเราไม่เข้าใจ 100% จะไม่ต้องถามซ้ำนะ ถามซ้ำเมื่อกี้ทางท่านทนายถามประเด็นนี้นี้อย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมครับหรือว่าทางตัวศาลท่านนะครับศาลนั้นเมื่อกี้ที่ทางท่านศาลต้องการจะถามอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ผมเข้าใจอย่างนี้ถูกใช่ไหมครับถ้าเกิดตรงไหนเราไม่แน่ใจนะก็คือต้องทวนให้แน่ใจนะครับแล้วก็สามารถจะแปลได้อย่างตรงได้ถูกต้องนะครับหรือว่าถ้าเกิดพูดยาวไป <laughs> บางทีทนายซักยาวไปนะครับหรือว่าทางศาลซักยาวไปอาจจะบอกทางศาลท่านหรือทนายท่านนิดนึงก็เอาเดี๋ยวขอตัดช่วงนิดหนึ่งผมแปลตรงนี้ก่อนพอแปลตรงนี้เสร็จปุ๊บเลยเดี๋ยวจะได้ ต่อมาอีกทีก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะประเด็นจะตกหล่นไปเราจะประมาณนั้นก็จะมีการต่อไปทั้งที่เรามีการจดนะแต่ถ้าเกิดมันยาวเกินไปเนี่ยอาจจะมีการตกหล่นได้อาจจะมีการหยุดมีการเบรกผู้พูดนะครับก็เป็นจังหวะเราจะต้องบอกเขานะครับเพื่อให้เกิดการแปลอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นสิ่งสำคัญในการ แปลนะครับงานล่ามศาลถ้าในมุมของผมนะในมุมของผมสิ่งสำคัญอันดับที่ 1 ก็คือเรื่องของตัวความถูกต้อง 100% อันนี้คือในมุมมองของผมนะครับผู้แปลท่านอื่นนะครับอาจจะมีความเห็นที่แตกต่างกันไปแต่ถ้าในมุมของผมแล้วนะครับ ความถูกต้อง 100% นะครับเป็นหัวใจสำคัญสูงสุดนะครับของการที่จะรับงานตัวนี้เวลาที่อยู่ในสถานการณ์นั้นบางครั้งเนี่ยเราคำศัพท์เราแน่นอนละไม่มีทางที่จะไปนั่งเปิดดิกเปิดอะไรไม่ทันอยู่แล้วครับอย่างที่ผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเร็วมากนะครับในขณะนั้นนะครับคำศัพท์บางครั้งนะครับเราอาจจะไม่เข้าใจ 100% หรือว่าเราจะไม่สามารถแปลได้ 100% ตรงนั้นแต่ว่ามันมีคำอื่นมาแทนไหมที่มันจะสามารถแปลให้มันใกล้เคียงนะครับหรือว่าสื่อสารได้ตรงไหมนะครับอันนี้แล้วก็คือ เป็นไหวพริบปฏิภาณนะครับที่จะต้องเกิดขึ้นณตอนที่อยู่ในหน้างานนั้นๆเราอาจจะไม่เข้าใจคำศัพท์ตรงนั้นแปลตรงๆเป๊ะๆก็ตามแต่ว่าคำศัพท์อื่นที่เราจะมาอธิบายความหมายตรงนี้ก็ต้องขยายความเขาอธิบายความเขาให้มันถูกต้อง 100% ครับตามในเรื่องของตัวคอนเซ็ปต์ที่เมื่อกี้ผมว่าไว้เมื่อสักครู่นี้ถามว่าทำไมนะครับผมถึงมองว่าความถูกต้อง 100% เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญเพราะว่าอยู่ในศาลนะครับอยู่ในศาลแล้วนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่มีการพูดไปนะครับจะถูกบันทึกเอาไว้ซึ่งมีผลต่อรูปคดีทั้งสิ้นนะครับถ้าความถูกต้องนะครับมันไม่ถูกต้อง 100% นะครับแล้วสิ่งที่เขาตอบไปนะครับตอบไปอย่างเข้าใจผิด หรือว่าที่ถามมานะครับถามมาเราสื่อสารไม่ตรงตอบไปไม่ตรงประเด็นนะครับอาจจะทำให้ตัวผู้ว่าจ้างไม่ว่าจะเป็นโจทก์หรือจำเลยก็แล้วแต่มีผลนะครับต่อตัวรูปคดีอาจจะได้รับโทษหนักขึ้นมีเสียค่าปรับมากขึ้นมีความรับผิดมากขึ้นอะไรต่างๆเนี่ยมันมีผลกระทบทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นผมถึงจะบอกว่าความถูกต้อง 100% เนี่ยจะเป็นหัวใจนะครับเพราะว่ามันมีที่มาที่ไปตรงนี้นั่นแหละอีกอันนึงนะครับในเรื่องของตัวอาจจะเป็นเทคนิคก็แล้วกันเวลาที่จะไปทำงาน ในศาลในการพูดในการแปลของเรานะครับก็ขอให้แปล ด้วยความที่นุ่มนวลผมใช้คำว่านุ่มนวลนะ สุภาพนะครับสุภาพนุ่มนวลนะครับไม่มีการกระโชกโฮกฮากเพื่อเป็นการรักษาบรรยากาศในศาลไม่ให้เกิดความตึงเครียดบรรยากาศที่ถ้อยทีถ้อยอาศัยมีการซักค้านมีการซักพยานอะไรต่างๆก็คือซักค้านซักพยานด้วยเหตุและผลในการพูดของเรานะครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับก็พยายามพูดให้มัน นุ่มนวลนะครับสุภาพรักษาบรรยากาศตรงนั้นนะครับทำให้มันจะดูซอฟต์มากขึ้นแน่นอนละทนายนะครับทนายเนี่ยบางคนเนี่ยก็จะลักษณะทำนองที่ มีหลากหลายนะทนายที่พูด soft ก็มีนะครับทนายที่พูดเชิงข่มขู่ก็มีนะครับ พูดเชิง หาเรื่องก็มีนะครับงั้นเราอย่าไปโดนบรรยากาศตรงนั้นนะครับกลืนเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นเราพยายามรักษาความ soft นะครับรักษาบรรยากาศตรงนั้นเอาไว้โดยอาศัยการพูดของเรานะครับอาจจะเป็นเทคนิคอันหนึ่งที่อาจจะให้เอาไว้นะครับไปลองปฏิบัติดูนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับอีกอันหนึ่งก็เป็นเรื่องของตัวการแต่งกายเวลาอยู่ในศาลนะครับก็คือต้องแต่งกายให้ สุภาพเข้าไว้นะครับผู้ชายใช่ไหมครับก็ชุดสุภาพเนี่ยชุดสุภาพนะครับแล้วจะให้ดีนะครับก็ ใส่เนคไทเพิ่มเติมเข้าไปนะครับเพราะว่า เราก็ต้องให้เกียรติสถานที่นะครับให้เกียรติทางศาลท่านนะครับแล้วก็แน่นอนในส่วนฝั่งทนายไม่ว่าจะเป็นโจทก์หรือจำเลยต่างๆทนายเนี่ยเขาก็ต้องแต่งชุดเต็มยศของเขาอยู่แล้วล่ะ มีสูทมีชุดมีเนคไทมีชุดในของตัวทนายเนี่ยเขาเข้ามาเต็มยศของเขาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแต่งกายให้ดูสุภาพเข้าไว้นะครับส่วนหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของตัวให้เกียรติสถานที่แล้วนะครับแล้วก็เรื่องของตัว จะทำให้ภาพลักษณ์นะครับเราจะดูดีมากขึ้นดูมีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นเป็นไงครับงาน ในศาลนะครับจะว่ายากก็ยากนะครับแต่ก็ไม่น่าจะเกินความพยายามนะครับถ้าเกิดใครตั้งใจ นะครับที่จะทำงานแบบนี้นะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ความถูกต้อง 100% นะครับอย่าให้หลุดจากกรอบตัวนี้ไปเพราะว่า มันมีผลต่อรูปคดีนะครับและถ้าเกิดใครชอบความรู้อะไรประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับช่วยกัน กดไลค์นะครับแล้วก็กด Subscribe นะครับ และถ้าเกิดเห็นว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนเรานะครับก็อย่าลืมแชร์ให้เขาฟังเราก็ได้ ประโยชน์ในวงกว้างต่อไปนะครับยังไงซะวันนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับแล้วเรามาเจอกันในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ